มาถึงคู่สุดท้ายแล้วล่ะนะครับมีความคิดเห็นต่างยังไง นะครับถ้าชอบอาเจน ก็ต้องเชียร์แดงนะครับชอบปิ่นเกล้าก็น้ำเงินครับ
นั่นขออยากขึ้นมาวันนั้น ขออยากขึ้นมาวัน คือเรา เนี่ยไปให้นะครับ
ไหว้ครูเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทั้งอาเจนและก็ปิ่นเกล้า การเรียกนักมวยมาคู่มาชี้แจงกติกากันเบื้องต้นนะครับบอกว่า ล้มอย่าซ้ำนะเชือกไม่จับกระจับห้ามตีนะครับ ขอให้เชื่อฟังกรรมการนะครับ ชกกันตามกติกา ขอให้โชคดีทั้งคู่ ถือว่าเป็นไฟสำคัญของทั้งคู่อีกไฟหนึ่งนะครับใครจะเป็นฝ่ายเพิ่มสถิติให้กับตัวเอง นะครับเดี๋ยวมาลุ้นมาชมเชียร์กันครับคู่นี้อาเจนลาวล้านช้างมุมแดงปิ่นเกล้าต่อรุ่งเจริญยิมน้ำเงินครับ ครับ ครับ เดิมพันตกลงได้ข้างละสามพันนะครับคู่นี้ รูปร่างส่วนสูงช่วงชกแม่ถือว่าได้กันเลยล่ะคู่นี้ วัดกันที่ฝีมือมวยพละกำลังการฟิตซ้อม การเตรียมตัวใครมาเยี่ยมมาดีกว่ากันครับ ประสบการณ์นะครับการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าบนเวทีก็มีส่วน เป็นหน้าที่ของนักมวย ส่วนยกแรกยกที่หนึ่ง เป็นมวยถนัดขวาด้วยกันนะครับขาซ้ายออกทั้งคู่ อาเจนแดงปิ่นเกล้าน้ำเงิน ตลาดยังไม่เปิดทำการนะครับคู่นี้ยังยังดูท่าทีของนักมวยอยู่ นะ แต่ราคาเสมอไปแล้วนะครับเลทในข้างละสามพัน แข้งซ้ายรับนอกมาทีหนึ่งอาเจน พยายามสวนด้วยแข้งขวาคืนด้วยเหมือนกันปิ่นเกล้า สลับด้วยแข้งขวาพับใน อาเจน ค่อยๆโยกค่อยๆสร้างจังหวะให้กับตัวเองแล้วทีบไว้ปิ่นเกล้า แข้งขวาพับในอีกทีหนึ่งอาเจน แข้งซ้ายสลับของอาเจน ขวาล่างแล้วก็ซ้ายบน ขยับแม่ถีบขวาเข้ามาปิ่นเกล้าถีบคืนเหมือนกันอาเจน สลับขาพยายามหาจังหวะออกอาวุธไม่ได้จังหวะไม่มั่นใจก็ยังไม่ออก ค่อยๆโยกค่อยๆขยับเข้าหาใหม่ปิ่นเกล้าจดมวยกันใกล้ๆนะครับ แข้งขวาทีนึงปิ่นเกล้า แข้งขวาคืนขาไปขวามา ให้แข้งคืนแข้งทันทีครับไม่ยอมให้กินเปล่ากินฟรี อืมไม่ได้จะหมดยกแรกซะก่อนครับ เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวตามกันต่อในยกที่สอง เดินทางมาถึงคู่สุดท้ายของรายการนะครับผ่านไปหนึ่งยก รายการมวยชมฟรีนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่บ้านโนนแดงอำเภอบ้านผืออุดร นะครับมวยฟรี สิบสี่ คู่ด้วยกันนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน นะครับ เซียนมวยคนไหนที่ชอบนะครับติดตามไปชมได้นะครับบ้านโนนแดงบ้านผือนะครับ อุดรธานีวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ บนเวทีครับ กำลังจะขึ้นสู่ยกที่สอง มุมแดงอาเจิ้นลาวล้านช้าง น้ำเงินปิ่นเกล้าต่อรุ่งเจริญยิม ผ่านไปหนึ่งยกนะครับหลังจากดูเหลี่ยมดูเชิงทักทายกัน มาติดตามผลงานกันต่อยกสอง ไม่ได้เจตนาครับจังหวะวางแข้งแต่ไม่ไปโดนกระจับ นะครับ กระจับเคลื่อนหรือเปล่าปีครับปีพักก่อน เดี๋ยวแก้ไขกระจับแป๊บนึง ไม่ใช่ลูกฟาวนะครับ แต่เป็นลักษณะของการป้องกันตัวนักมวยป้องกันไม่ทัน นะ ก็วางแข้งไปแล้วไป ไปเตะผ่านแล้วโดนกระจับ ยกนี้ยกที่สองนะครับกดไฟยกไม่ขึ้นเฉยๆ โปรโมเตอร์ยุทธมองต่างมุมบอกว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี่บอกว่าผมประกบเองว่าอย่างนั้นเป็นมวยจัดให้ชมฟรีกัน นะครับที่บ้านโนนแดงบ้านผือ อุดรธานีนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนครับ อีกสองวันข้างหน้านี้ล่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า แล้ว แก้ไข จัดเครื่องแต่งกายให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มาว่ากันต่อช่วงเวลาที่เหลือของยกที่สอง ยกที่สองครับต่อครับ อาเจ็ดแดงปิ่นเกล้าน้ำเงิน แย่ด้วยซ้ายเติมด้วยแข้งขวาออกมาอาเจนแข้งซ้ายคืนบ้างปิ่นเกล้า ปิ่นเกล้าวางแข้งซ้ายไว้ ฮุกซ้ายเข้ามาอาเจน อ่าน ออกนะครับ ถอยตัวฉากห่างหลบจังหวะมันจะได้ปิ่นเกล้าวางแข้งขวาไว้ แย่ด้วยซ้ายหาจังหวะเติมยังไม่ได้จังหวะครับ แข้งซ้ายไว้อาเจนแข้งขวาคืนมาปิ่นเกล้า วงในได้แขนยิงตีก่อนครับอาเจนตีกับซ้าย โนนแดงบ้านผือครับ โนนแดงอำเภอบ้านผือ ยกต่อไปจะเป็นยกที่สาม อาเจิ้นแดงปิ่นเกล้าน้ำเงิน อ่ะยกสามแล้วนะครึ่งทางแล้วนะครับ ต้องอะไรก็ต้องเพิ่มสปีดอาวุธให้หมดแรงขึ้นมาแล้วล่ะ นะครับ เดินมาถึง ยกสามแล้วถีบไว้ปิ่นเกล้า เขี่ยมาจังหวัดขึ้นไป แข้งซ้ายมาอาเจนซ้ายต่อขวาแข้งขวาเติม ปิ่นเกล้า โยกขยับ ค่อยๆสร้างจังหวะแข้งขวามาก่อนอาเจน คนหนึ่งวางแข้งคนหนึ่งถีบ แข้งขวายังไม่ถึงแข้งขวาคืนมาบ้างปิ่นเกล้าแข้งขวาคืนไปอาเจน อาเจนวางแข้งขวา ถีบไว้ปิ่นเกล้า แข้งซ้ายขวามาซ้ายมาขวาไปวงนอก จังหวะแรกแข้งแข้งขวาอาเจนแข้งขวาของปิ่นเกล้า อยู่ที่ว่าแข้งของใครจะเตะเข้าเป้ามากกว่ากัน จะทำให้คู่ต่อสู้ได้รับความบอบช้ำมากกว่ากันแข้งมาอาเจน ใน ล็อก เติมด้วยเข่าขวาปิ่นเกล้าสวนมา เติมด้วยเข่าขวาทีนึงอาเจนพยายามโต้ด้วยศอก ปิ่นเกล้าตีเข่าขวา แข้งขวาเอาเส้นแข้งขวาปิ่นเกล้า โอ้ทุกลูกเถียงทุกดอกให้แข้งมาคืนแข้งทันทีเหมือนกัน ถีบไว้อาเจน แข้งขวาไปปิ่นเกล้า แข้งขวามาแข้งขวามาแข้งแรก อาเจนวางแข้งขวา ใน ชุดนี้ใครตีใครไหม วงในเกมยังไม่เปิดเลยครับ ยังคุมลูกคุมทรงอยู่ แข้งขวาปิ่นเกล้าแข้งขวาอาเจน หมดยกที่สามครับแยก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 แล้วครับ สักครู่เดี๋ยวตามต่อ ในยกที่สี่ครับ
ตอนแรกตอนแรกมันมีเสียงแหละเงียบๆเลยอะสู้ใครห้องผู้เดียวนะ วันนี้เห็นใครห้องผู้เดียวห้องเอาห้องเอาเนาะเขาบอกคือเจ้าห้องเลยอะ เรื่องให้มือจริง นี่ดีเรื่องอะไรคือ เรื่องบ้างอย่างนั้น เนี่ยคือว่าจะว่า มันก็อัดวิดีโอไว้ นี่นี่ เราจะไปก็จะอยู่ แล้วนี่แหละดง เฮ้ยเจ้ามันน้องต่อเนี่ยตีแล้วชนะหรือชนะ
ยกต่อไปจะเป็นยกที่สี่ แดงอาเจิ้นลาวล้านช้างน้ำเงินปิ่นเกล้า ต.รุ่งเจริญยิมครับ
น็อกไม่ได้น็อกเลย
ยกสี่ แข้งขวาแข้งขวาขึ้นไป ที่ไว้ ปิ่นเกล้า เกี่ยวมาแข้งคืนปิ่นเกล้า ปล่อยซ้ายปล่อยขวาเข้ามาอาเจิ้นเติมด้วยเข่าขวา อาเจิ้นตีเข่าขวา แข้งแรก เสียจังหวะนะครับปิ่นเกล้าเกี่ยวเตะตัดล่างไว้อาเจิ้น อาเจิ้นตีเข่าขวาอาเจิ้นตีเข่าขวา ในกอดมาไปตีในขวาขวาเนี่ย ขวาซ้ายแข้งขวาเตะขวาเตะซ้ายเข้าไป แข้งมา ไว้เออด้วยเข่าขวาเอลโบ ออกมา แข้งขวาพับนอกทีหนึ่งปิ่นเกล้า แข้งขวาเข้าไป อาเจิ้น แข้งขวาทีหนึ่งอาเจิ้น ถีบไว้ปิ่นเกล้า บวกด้วยเข่าซ้ายเบาๆมาทีนึงอาเจิ้น ตั้งศอกขวาเข้ามาโอ้หล่นเลยครับตอนนี้ตั้งศอกไม่ธรรมดา ศอกเดียวก็เสียวได้ครับวันนี้ของแพทย์สนามขึ้นไปปฐมพยาบาลด้วยครับ จังหวะลูกบวกพอดีนะครับ อาเจิ้นตั้งศอกเข้าไปนะครับแล้วก็โดน นะครับปิ่นเกล้า จังหวะโฉมเข้ามาก็เลยน็อก
ห้องหลายลูกไทย อย่าห้องหลายลูกไทย